สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวพาท่านมาทาน หมูกระทะนะครับ ดีดี บุฟเฟ่หมูกระทะนะครับอยู่ที่สรงประภาดอนเมืองกทมนี่เองนะครับ ดูบรรยากาศแล้วน่ามานั่งทานชิลๆกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ หัวละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมเครื่องดื่มนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมของหวานนะครับมีหลายหลากหลายอย่างให้เลือกเลยนะครับ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมที่อาหารสำเร็จแล้วนะครับคือสามารถทานได้เลยนะครับปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนมุมนี้เป็นมุมของคาวนะครับก็คือยัง ยังไม่สุกนะครับถ้าใครอยากจะทานก็เอาไปย่างเองนะครับเพราะว่าชื่อร้านนี้ก็คือชื่อร้านเนื้อย่างต้องไปย่างเองนะครับ ผักสดๆมีให้เลือกนะครับ อยากได้อะไรเลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ ขอให้มีความสุขในการทานอาหารนะครับ มุมหอยสดๆของเราก็มีนะครับเลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากทานเนื้อย่างร้อนๆมาแล้วก็ปิดท้ายด้วยของเย็นๆนะครับไอติมอร่อยอร่อยหลายรสนะครับ มามามาท่านผู้ชมมาทานด้วยกัน เยอะแยะมากมายเลยครับ ตักมาให้พอดีนะครับอย่าให้เหลือนะครับถ้าเหลือแล้วโดนปรับนะครับ ปลาหมึกสดๆของชอบเลยนะครับมามาเป็นจานเลยครับ ทานเยอะๆเลยนะครับอย่าให้เหลือนะครับ ขอให้มีความสุขในการทานเนื้อย่างวันนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ